สวัสดีค่ะหนูน้องกระจังนะคะ
สวัสดีครับน้องมังกรครับ
สวัสดีครับผมคุณพ่อน้องกระจังและคุณพ่อน้องมังกรพ่อนัทครับ
สวัสดีค่ะ แม่ลินสุดสวยมาแล้วค่ะ
พวกเราครอบครัว
พวกเราครอบครัว
Family Holiday Thailand
ที่ Holiday Thailand วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของครอบครัวนะคะ เราก็เลยไปหาเว็บไซต์ Navigator นะคะมาดูว่ามีโรงแรมไหนน่าพักบ้าง
ครับ
เราก็มาเจอโรงแรมหนึ่งน่าพักน่ารัก แถมสวยงามมาก ติดตามชม
นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไปนะครับที่โรงแรม
ติดตามชม
Sleep With Me นะครับ
ค่ะ
ที่หาด patong นะครับส่วนเส้นทางนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ติดตามชมนะครับ
ชม
ครับตอนนี้เราก็อยู่ใน ที่โรงแรม
Sleep with me
Sleep With Me เป็นโรงแรมสวย
สวยทันสมัยสำหรับคนรุ่นใหม่
สไตล์คนรุ่นใหม่ นะครับก็อยู่ใจกลาง เมือง
patong
patong นะครับซึ่ง patong เนี่ยก็จะเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับใครมาภูเก็ตไม่ได้มา
เป็น
patong ถือว่ามาไม่ถึงภูเก็ตนะครับ
ไม่ถึง
แล้ววันนี้เราก็ได้มาพักที่ Sleep With Me นะครับเป็นโรงแรมที่
ใหญ่มาก
น่านอนมาก
ใหญ่ด้วย
แล้ว ไม่อยากจะออกไปเที่ยวไหนแล้วอ่ะ
แล้วพอเห็นตรงนี้เนี่ยโอ้โห
<laughs> อยากนอน นะครับ เขาจะมี signature เขาเรียกเป็นสัญลักษณ์
เป็นแกะ
เป็นรูปแกะเวลาเรานอนไม่หลับเราจะต้องทำอะไรคะ
ค่ะ รับแกะ
เราต้องนับแกะแกะตัวที่1แกะตัวที่2 แกะตัวที่3ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
สอง สี่
จนกว่าจะหลับไปนะครับซึ่งคอนเซปต์โรงแรมเป็นประมาณนั้นในห้องพักเนี่ยก็
ก็จะ
ค่อนข้างจะทันสมัยเนาะ
ค่ะ
สวยงามนะครับใช้เทคโนโลยีหมดเลยนะครับใช้หน้าจอสัมผัสนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงแรมที่ทันสมัยเลยนะครับทุกอย่างควบคุมในที่เดียว
ตอนนี้นะคะเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไปดูบนห้องพักกันเลย เอาละ มากัน
รู้สึกยังไงครับกับโรงแรม Sleep With Me
Sleep with me ก็จะมีของต่างๆที่หรูหมดเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนประตูระบบแอร์ก็จะทำงานนะครับ
แล้วถ้าเปิดประตูครับ
เปิดประตู
ระบบแอร์ก็จะหยุดทำงานใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน
ที่นี่นะคะเหมือนกับสะดวกสบายมากเลยค่ะเหมือนกับมีทุกอย่างครบครันเลยค่ะ
ห้องก็กว้างด้วยใช่ไหมนี่ห้องกว้างมากนะครับห้องกว้างมากเลย
ขอนอนแป๊บ
โอ้ยนี่วิ่งเล่นกันสบายเลยอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นโรงแรมอื่นเนี่ยเขาจะมีรีโมทนะครับแล้วก็มีรีโมทมีที่ปลั๊กไฟนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่เนี่ยครับมีช่อง เสียบนะครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ถ้าเกิดใครมีสาย HDMI นะครับก็ใช้สาย HDMI เสียบตรงนี้ได้เลย
น่าจะเอามาด้วยนะ
แล้วก็พอเสียบเข้าไปมีปลั๊กนะครับปลั๊กต่างๆเรียบร้อย แล้วมีช่องสายแลนช่องอินเทอร์เน็ตด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะคะ ค่ะ ชื่อส้มนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดของโรงแรม Sleep With Me Design Hotel at patong นะคะ ค่ะที่โรงแรมนี้ที่มาที่ไปของ Sleep With Me Hotel เนี่ย เพราะว่า Sleep With Me เนี่ยเป็นคำง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่จะมาพักผ่อนเป็นสไตล์ง่ายๆนะคะ แต่มีดีไซน์เป็นของตัวเองค่ะสำหรับแกะที่เราใช้แกะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมนะคะ เพราะว่าเวลาคนมานอนเนี่ยตาม standard แล้วนานาชาติตามสากลเนี่ยเวลานอนไม่หลับเขาก็จะนับแกะ1ตัว แกะ2ตัว แกะ3ตัว แกะ4ตัวที่นี่เราก็เลยใช้แกะเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมค่ะ ถ้าสังเกตง่ายๆจะเป็นแกะปิดตาด้วย
ค่ะหลับด้วย
ใช่ค่ะ จะเป็นแกะนอนหลับนะคะ แล้วก็แกะมีความสุขด้วยเพราะว่าแกะของเรายิ้มด้วยนะคะ ก็คือหลับอย่างมีความสุขค่ะ
ขอบคุณพี่ส้มนะคะที่มาช่วยอธิบายในวันนี้นะคะ
ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่นะคะห้องนี้นะคะเป็นโทนสีแนวสดใสนะคะเป็นสีแดงเหมาะสำหรับเป็นแนวคู่รักนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ มีทั้งโซนของเด็กแล้วก็โซนของผู้ใหญ่นะคะ เราไปดูกันเพราะตื่นเต้นจะไม่ไหวอยู่แล้วอะไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง นี่นะคะที่นี่ก็คืออันนี้นะคะเป็นสระบนตึกชั้นสูงสุดคือชั้น 7อยู่ข้างบนเลย แบบว่าเห็นวิวของทะเลแล้วก็หาดป่าทั้งเมืองเลยอะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
เราอยู่ที่
Sway with me
นี่
นะครับ
นะคะ
ซึ่ง Sway with me ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบ
Garden Dinner
แล้วก็เปิด open โล่งนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันกุ้งตัวใหญ่มากเลย
แล้วก็มีนะ
กุ้งตัวใหญ่มากเลย แล้วก็จะมีหอย ตัวนี้เป็นหอยแมลงภู่นะครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลา
ตัวนี้จะเป็นปลากระพงไหมครับ ปลาอะไรนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นแมคคาเรลโอเค
ไม่คาเรลปลาไม่คาเรล
เป็นแมคคาเรลแล้วก็จะมีหอย
หอย
ครับ ถัดมา
ก็จะเป็นของชอบที่สุด
ของชอบของน้องกัจจังเลยใช่ไหม ตัวนี้คืออะไรคะ
แซลมอน
อ้าวแซลมอนแล้วก็จะมีหอยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย
ก็จะเป็นปู
จะมีปูมีกั้ง
กั้งเหรอ
โอ้กั้งตัวใหญ่จังเลยอะ <laughs> มีปูด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้จะเป็น
หมึกปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับ เป็นปลาหมึก ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะเป็นราคานะครับ ราคาของบุฟเฟ่ night เป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่ night นะครับ ก็เนี่ยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 699 759 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาหารแต่ละอย่างเวลาทำออกมาแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็จังอยากรู้ไหม
อยากรู้หิวด้วย
งั้น เราไปกันเลยไหม
ไปกันเลย
เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Sleep With Me แล้วก็เริ่มต้นจากอาหารที่เป็นออเดิร์ฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันไหนที่กระจังคิดว่าน่าทานที่สุด อันนี้คือซีซ่าแซลมอนสลัด
แซลมอนสลัด
อันนี้ก็จะมีปลาแซลมอน มีปลาแซลมอนแล้วก็มีผักเป็นสลัด
ดูนี่สิดูนี่สิน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็น
กุ้
อะไรเอ่ย
งกับแตงโม
ตัวนี้เป็น white pow
ไว้ข้าว
with
วิท
watermelon ครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อ
ข้างบนจะเป็นกุ้งนะคะข้างล่างก็จะเป็นแตงโม
กุ้ง
คิดว่าใครจะ
โอเค แล้วก็จะมี
สลัดต่างๆ
สลัด มีโน่นนี่นั่นนะครับ ก็จะมีผักเกี่ยวกับสลัดทั้งหมดเลยแตงกวาแครอท
ทำไมมันมีไอ้นี้ด้วยล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้คีบไหมคะนี่เอาไว้คีบผักเห็นไหมแล้วก็ดึงออกมาได้เลย
โอ้มีช้อนกับส้อมด้วย
ใช่ใช่เนี่ยก็เอาไว้ตักอย่างนี้เห็นไหม
นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของ lobster bit ซุป
นะครับ
ของ lobster
นี่ก็ร้อนๆซุปร้อนๆเลย
โอ้ควันขึ้นเต็มเลยลองชิมมาที่มากินไหม
เราลองตักชิมดู พอไหมตักนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวจะชิมไม่ได้ โอเค
อร่อยอร่อย กินเหมือนหอยเลย
อีกนิดหนึ่งได้ไหม ยังไม่รู้รสเลยอ่ะ โอเค ลูกชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกมันคล้ายๆหอยอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนกับ เป็นซุปที่มีเหมือนกับพวก
lobster ผสมอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยอ่ะ อัดแน่นไปด้วยความอร่อย
มีกลิ่น
ของ lobster
เป็นซุปที่โอเคนะครับรสชาติใช้ได้เมนูต่อไปเลย
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นว้าว
ว้าว
โอ้นี่น่าทานมาก
ไปตัก
นี่จะเป็นข้าวผัด
โอ้
อ๋อข้าวผัดเปลล่านะครับในนี้ก็จะมี
หอย
หอยมีปลาหมึก
มีกุ้ง
มีกุ้งครับ
โอ้ลาซานญ่า
อันนี้ลาซานญ่า นี่โอ้นี่เตรียมอุปกรณ์เลยฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เกิดมาเพื่อสิ่ง กรอบนี้ด้วยกรอบนี้ด้วย
มี กรอบๆนี้อันนี้ตรงนี้ไหมตรงนี้ ตรงนี้
โอ้ตรงนี้อร่อยตรงนี้อร่อยลูกกินแล้ว
เตรียมตัวนะ3 2 1อร่อยอร่อย เอาลองดู
อันนั้นเมื่อกี้เตรียมพร้อมหรือเตรียมใจ อืม อืม
อร่อยไหมนู่นอันให้เพื่อนเลยอร่อยจริงว่า
อร่อยอร่อยจริง
อันนี้เป็น เฟสต้าชีส อ๋อ tomato นะครับก็จะมีเป็นชีสนะครับแล้วก็จะมี มะเขือเทศลองดูนะลองดู มันตักมาเป็นก้อน เรากัดดูนะ
มีผัดซีฟู้ด กินเลย
มีผัดซีฟู้ดเลยแต่นี่มันเป็นเฟต้าชีส
ใช่ เหมือนจริงๆนะ เหมือนไหม
ก็มันมีชีสมันหอมชีส นี้
อันนี้จะเป็นคาราเมลคัสตาร์ด
เป็นคาราเมลคัสตาร์ดอ๋ออยู่ตรงนี้โอเคครับ เดี๋ยวนะโอเคลูกเอาจานลูกเอาจานมา ตักให้
ชิมเลยชิมเลยเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยอร่อยเหมือนพุดดิ้งเลยอ่ะ พุดดิ้งพุดดิ้ง พุดดิ้งคาราเมลอ่ะ
มันมีกลิ่นหอมด้วยนะกลมกล่อมนะไม่หวานแหลมแต่เป็นหวานแบบ
กลมกล่อม
พอดีพอดี อร่อยครับอร่อย อันนี้ เป็น fruit jelly นะครับเป็นเหมือนกับวุ้น
เดี๋ยวนะ ไงมันเนี่ยไง
ก็ประมาณคล้ายๆแบบ
เจลลี่
วุ้นกะทิอ่ะ
วุ้นกะทิ
ลองดูลองดู
นิดเดียวพอลูกไม่ใช่
เนี่ย
หอมวุ้นกะทิเลยอ่ะ
หวานพอดีพอดีนะครับอาหารที่นี่จะแบบ ไม่ค่อยหวานจัด ก็จะเป็นหวานแบบกลมกล่อมหวานพอดีพอดี
ใช่ค่ะทุกอย่างอยู่ในความพอดี อยากกินละสิ
ใช่ ลอง นี่นะครับ ช็อกโกแลตจริงๆเลยครับ รสชาติเข้มข้นมากใครชอบช็อกโกแลตนี่ตรงนี้เลยนะครับ Black Forest Cake อร่อย ยกนิ้วให้เลย
แล้วมามีอ่ะมามี
ใช่
เอามาหมี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาตักให้ เดี๋ยวตักให้มาหมี่อร่อยไหมครับ
มีอร่อย
บะหมี่อร่อย
อ๋อหมี่อร่อยใช่ไหมแล้วกินกับลาซานญ่าอ๋อนี่มันสูตรใหม่เลยนะเนี่ย
จ้ะลาซานญ่าค่ะ
ด้านนี้จะเป็นซอสนะครับ
อ๋อเป็นซอสนะครับ
ซอสใช่ครับผม
ซอสมีแบบไหนบ้างครับ
เป็น ซีฟู้ดซอสบาร์บีคิวซอส แล้วก็ซอสขมิ้น
อ๋อ นี่คือขมิ้น
ใช่ขมิ้นซอสมะขาม
นี่ซอสมะขาม
อ๋อซอสมะขาม
ซอสขมิ้นครับ
นี่ขมิ้นแล้วก็ตัวนี้
ซอสขมิ้น
ตอนนี้เป็น
เหมือนน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วนี่เป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดอร่อยนะ
ซีฟู้ดกินแล้วทานแล้วจัดจ้านมาก <laughs> อร่อยอร่อย
นี่นะคะ ก็อยู่กันในช่วงคำถามท้ายคลิปนั่นเอง เราก็จะมาบอกคำถามนะคะว่าคำถามของเรานั้นคืออะไรคำถามของเรานั้นก็คือ แกะที่อยู่ใน
ถุงนี้
สลี
คือ
นี่
แกะสีอะไรนั่นเองนะคะนี่
แกะอย่างนี้แกะอย่างนี้
กติกาง่ายมากเลยนะครับนั่นก็คือท่านผู้ชมตอบคำถาม
แค่ตอบ ถาม
สีของแกะ
ท้ายคลิปถ้ารู้แล้วทายว่าสีอะไรนะครับจากนั้นก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับทายว่าสีอะไร
สีอะไร
สีอะไร
นะครับทีนี้ท่านที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นแกะของ Sleep With Me ไปทันทีเลยนะครับมันจะจัดส่งไปให้นะครับคอมเมนต์กันมาเลยนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลย
วิ เย้ ถูกใจกดไลค์ ถ้าชอบใจกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้รายการ Family Holiday Thailand ของเราด้วยนะคะ